สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ตอนนี้นะคะวันเดินทางมาที่เมืองโอลโมล สวีเดนค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์ซ่อมรถที่เขารับซ่อมรถของวันที่เสียค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ สามีเลยจะมาติดตามเรื่องค่ะว่าอาการมันเป็นยังไงแล้วต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่บ้างก็คือมาคุยกับช่างนั่นเองค่ะ พอเขามาถึงเมืองนี้นะคะ วันก็เห็นความเป็นชนบทสวีเดนเล็กๆ อีกเมืองหนึ่งค่ะ เมืองที่เป็นชนบทก็คือเมืองที่เขาอยู่อาศัยเป็นครอบครัว ไม่ใช่เมืองสถานที่ท่องเที่ยวหลักนั่นเองนะคะ แต่ที่นี่ก็มีท่าเรือ แล้วก็มีทะเลสาบที่เราสามารถล่องเรือในหน้าร้อนได้ค่ะ วันก็เลยให้สามีนะคะ จอดรถให้ตรงใจกลางเมืองค่ะ แล้วเราก็เดินเที่ยวกัน วันนี้วันมากับช่อง YouTube RodjanaInSweden แม่น้องจอห์นเฮนริกค่ะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงด
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้นะคะ วันเปิดตัวน้องจอห์นเฮนริกอีกครั้งหนึ่งกับ อาตายตายมา ฝากช่อง
สวัสดีค่ะ ฝากช่องรจนาอินสวีเดนค่ะ
รจนาอินสวีเดนด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ เด็กชายจอห์นไม่รอเราแล้วค่ะ หลานป้าวันนะคะป้าวันน่ะชอบมากแต่น้องเนี่ย จอห์น can you say hi
เฮนริกไหน
เห็นไหมคะ จบกันค่ะ เราได้เห็นตะตูดจอนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นวันหยุดของวันหยุดวันหนึ่งวันก็เลยพาน้องมาเที่ยวแล้วพาหลานมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ที่นี่เมืองโอลโมสสวีเดนค่ะ
ชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิ ตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
อุ้ยบรรยากาศแบบทุกคน สวยงามมากเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวันพาทุกคนมาที่เมืองโอลโมสสวีเดน วันเคยเห็นคนไทยเข้ามาทักทายวันด้วย ใครอยู่เมืองนี้ทักทายวันด้วยนะคะ
เอาถามป้าวันหรือยังว่าเอาได้หรือเปล่า
จอน ได้ได้ได้เอาได้
ย้อน อ่ะป้าวันว่าเอาได้
ไม่ได้หน้าลูกดีๆหรอกค่ะทุกคน น้องจอห์นเฮนริกเป็นคนที่รูปหล่อมากเลยนะคะ แต่เราจะเห็นแต่ตูดเขาค่ะทุกคน
ตื่นเต้นนก
เขาไม่หยุดเลยค่ะ
ตื่นเต้นนกอะดิ
ใช่ สวยสวยพี่ถ่ายมุมไกลๆแล้ว มันเป็นต้นไม้ที่มันยังไม่ได้ผลิใบนะคะ ตอนนี้คือวันที่วันทำคลิปคือวันที่ เอ่อสิบหก เมษายนค่ะ ซึ่งมันยังเป็นแบบหน้าหนาวหนาวมากเลยค่ะ ไม่ทันกดอัดด้วยแล้ว อุ้ยเยอะจัง อุ้ยได้วิวได้วิวนกบินเข้ากล้องพอดี
แต่มันดูอากาศได้ดีแล้ว
ใช่เขาจะฝรั่งเขาจะมองเราแล้วว่าเราทำอะไรทำไมนกมาถึงตื่นเราขนาดนี้ เพราะเราแอบให้อาหาร
ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พัก
นี่ค่ะทุกคนเป้าหมายที่เรามานะคะ มันน่ารักมากดูสิ แดดมันไม่ออกอ่ะ
เนาะยอนเนาะ
เนี่ยมันจะเป็นดอกบัวบัวดินสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเมืองหนึ่งนะคะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างงานคนการดูแลกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
อ๋อเขาให้อยู่ โอเค อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าป้าเจอร้านเดี๋ยวป้าไปซื้อขนมปัง ผัดสะโพผัดสะโพ
ดังอาทิตย์อัสดง
นุกกลัวมันตกน้ำ
อบอุ่นลง
เออเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวหนาวลูกระวังตกน้ำ อุ้ยสวยมาก ป้ากับแม่มัวแต่ถ่ายคลิปนะ
ยามที่ความมืดล้
มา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  หนูห้ามตกน้ำนะลูก ห้ามอย่างเดียว เดี๋ยวหนูหนาวลูก มีคนมาให้อาหารนกพอดีค่ะ ตอนแรกวันคิดว่าให้ไม่ได้นะคะ ปรากฏว่าให้ได้ค่ะทุกคน ทีแรกกลัวฝรั่งจะด่าค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจะให้อาหารเป็นที่เป็นทางนะคะ โอ้ยเราได้เห็นภาพสวยๆเลยค่ะ สวยฟินมากเลยทุกคน นี่ ได้เก็บภาพสวยๆเลยค่ะ ตอนนี้วันอยู่ที่เมืองโอลมูสสวีเดนนะคะ โอ้ยสวยมาก สวยประทับใจเลยอะ ไปไหนลูก หนูหนาวไหม ป้าวันหนาวแล้ว มันไม่โอ้ยมีสีแดงด้วยอะเราเดินตรงไปลูก เราเดินตรงไป เสียดายค่ะ วันนี้มันไม่มีแดด ตอนนี้เป็นบัวดินสีขาวนะคะ เราก็เลยเห็นแบบตูมๆค่ะทุกคน ช่วงนี้คือสวีเดนกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ มันก็เลย ตูมจ้า โอ้ยเสียดายเสียดาย ให้ใกล้เรือลูกป้าอยากได้รูปนกใกล้เรือป่ะป่ะลูกป่ะ ที่เรือที่เรือเยอะๆนะ มันจะมีที่จอดเรือเยอะๆป่ะ เราไปกัน นี่ไงนี่ไง เราต้องเดินข้ามไปข้างหลังสะพานก่อนลูก
ตอนนี้ตรงนี้ตามอะไรมา
จ้าจ้าป้าถ่ายรูป ป้ากับหลานวุ่นวายพอกัน <laughs> ดูดิ
เหมือนเหมือนเมืองเราไม่มีอ่ะ
ใช่ ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลย
ตื่นตาตื่นใจมากเลยวันนี้
เนี่ยมีคนเขาบอกว่าตอนที่ซากุระบานเมืองนี้จะสวยมาก แต่พี่ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นซากุระบ้าง
มาไป
เป็นเมืองที่สวยมากเลยค่ะ กับน้องจอนเฮนริก say hi
บ๊ายบาย
โอ้ นอนแสแสดงว่าเหนื่อยแล้ว
มันมันออกไปที่ข้างตรงนั้น
มันจะว่ายน้ำอีกอะสิ มันหนาวป้าว่ามันหนาวมันขึ้นมาแล้วแหละ สถานที่หรือร้านอาหารนี่แหละ ไม่เป็นไร ใช่ น่าจะเป็นร้านอาหารป้าเคยเห็น ตอนหน้าร้อนเขาจะมีเก้าอี้นั่งข้างนอกด้วยป้าเราไปดูที่ท่าเรือแล้ว เราเหลืออาหารไปให้นกที่ท่าเรือด้วย Yes yes go we นั่นไงมีนกด้วยป้าเห็นละ มันบินละ เห็นนกบิน อีกแกเสีย
มาเจอรถทำความสะอาดถนนคอยชมนะคะ ทำไมเมืองเขาถึงสะอาดสวยงาม
ปาปาปาไปที่เรือไปที่เรือ
โอ้ยเมืองนี้สวยจริง เออพี่วันงามเด้อ
เออ แค่นี้แหละ uncle บอกว่า flower power ดอกไม้ให้พลังงาน โอ้ยสวยมาก ทุกคนดอกดอกบัวดินสีน้ำเงินที่มันอยู่ใต้ต้นอ่าใต้ต้นไม้ค่ะ ที่มันไม่มีใบนะคะ เราทำให้หมาตกใจนี่ค่ะ วันชอบมากเลยทุกคนนี่บัวบัวดินพันธุ์นี้ค่ะ นี่ไงพันธุ์ที่ป้าชอบอันนี้
งามพี่วันงามมาก
คนนี้คือรจนาสวีเดนนะคะ
กำลังถ่ายรูปอยู่กู
โอ้ไปกับป้าวันได้เลย โอ้ยสวยสวยกอเดียวกันค่ะทุกคน ดูได้สองช่องนะคะ อ่ะอยู่ที่ป้า
จริง มากครับพี่วันใส่เสื้อไม่หนาวหรอกนะวันนี้น่ะ
ไม่หนาวไม่หนาวเอ้ย
รถจะนานจัดเต็มแล้ว
บ่นว่าหนาวเดี๋ยวคุณลุงตำหนิอีก
ฮะ
ไปอีกกอหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ยสวยมาก มีเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องรจนาก็บ้าดอกไม้เหมือนวันเลยค่ะ โอ้ยสวยทุกคน นอนกลิ้งเลยดีกว่าไหม
กันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรี
สวยมากๆเลยค่ะ ที่เมืองโอลโมนะคะ มีดอกบัวดินสีน้ำเงินแบบที่วันตามหา แต่มันไม่เยอะค่ะ แต่ว่ารอชมนะคะ คลิปในวันพรุ่งนี้ วันจะพาไปเมืองซับและที่วันเคยทำคลิปให้ชมทุกปี เป็นเมืองที่วันคิดว่ามันมีบัวดินสีน้ำเงินในสวีเดนในใกล้ๆเมืองที่วันอยู่เยอะมากค่ะสำหรับพรุ่งนี้ใครว่างอยู่ในซับและรอชมนะคะ ทักทายวันได้นะคะทุกคน
คราวหมดเวลาจึงลาจาก ยามเย็นอาทิตย์
นี่ค่ะก็ฝากติดตามทั้งสองช่องนะคะ
เป็นชายก้อย
RodjanaInSweden และมาดามบ้านนาสวีเดนอ่ะพี่ยาถ่ายรูปทำหน้าดีๆเนาะ
อยู่สวีเดนค่ะ ว่าดูผม
<laughs> นางปิดหัวนางน่ะ อ่ะ เห็นไหมกดตื่นตาตื่นใจกว่าเมืองเราเยอะ <laughs> สีสันสวยงามมาก ตัวตึกจะเป็นแบบรูปทรงโบราณ ที่ ตัวตึกอะมันจะเขียนพศที่เขาสร้างอะแบบเนี้ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีแน่นอน
จริง
สีสันแบบสุดยอด สีสันแบบเมืองโบราณ อืมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูร้านขายดอกไม้ด้วย
ๆห้องน้ำบัตร
นั่นแหละ หาสิหาสิ
หากันเด้อแบบเนี้ยแล้วห้องน้ำอยู่ไหนหาสิ
สวยไหมคะทุกคน ได้มาชมบรรยากาศสวยๆ
ว้าว
เสียดายตรงมันครึ้มแหละวันนี้
อืมถ้าแดดเดี๋ยวอืม
ได้มาเมืองไกลๆแบบนี้เราน่าจะได้แบบ
ไกลไหมเนี่ย
เออ ไม่ไกลไม่ไกล ขับรถชั่วโมงเดียวเอง
ไม่ไกลมากนะ ยังพอดี
อืม
จอนจอนดูซิมีห้องน้ำตรงไหน
เนี่ยแหละไอ้ร้านค้าแบบนี้แหละ เนี่ยน่าจะเป็นร้านขายขนมปัง
ฝรั่งมองเลือกเขาเก่งมากเลยนะแต่เราเกินไป
<laughs> ใช่
จับเลือก
ไม่เขาก็มาเที่ยวนะ เมืองนี้หน้าร้อนที่พี่มา ฝรั่งเต็มเลย ฝรั่งสวีเดนอะ มาลงเรือกันอะ เออ
ที่มันลองดูกินกันแบบเราอะ
อย่างลองยังอ่ะ
ยังเลยเห็นแต่ หลานสาวลง
เขาว่าไงบ้าง
เขากินประจำไม่ค่อยตลก กินกันประจำน่ะ
มาเจอร้านขายปลาด้วยค่ะ เขาจะมีปลา มีกุ้ง เหมือนที่เราว่าจะซื้อที่ข่าวสตาร์น่ะ แบบนี้แหละ แต่ตรงนี้ก็แพงหน่อย อยากได้อะไรไหม ดอกไม้หน้าร้อนเริ่มขายกันแล้วนะคะ
ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ดูบ้านเมืองเขาค่ะทุกคน มันก็จะเป็นอีกแบบอีกสไตล์กับที่วันเคยทำคลิป ในเมืองอื่นๆนะคะ ตรงนี้คือมันมีบ้านทรงโบราณซึ่งแบบโอ้ยชอบมากชอบมาก เดี๋ยวเราดูคนขับรถนะคะ ว่าจะวนให้เราไหมตาม ตัวเมืองต่างๆนะคะ สรุปว่าเราตัดสินใจขายลูกชายไปนะคะทุกคน ค่าซ่อม แพงค่ะ แล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย เราได้คันใหม่นะคะ ส่วนรถคันใหม่เอาไว้เซอร์ไพรส์ เพราะวันเองก็ยังไม่เห็นรถเลยค่ะ ส่วนรถคันนี้นะคะก็ ขายแล้วค่ะ เราวิ่งมาได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ซึ่งสามีบอกว่า เอ่อใช้งานเยอะมากนะคะ แต่มันเป็นรถที่สวยมากเลย ราคาขายตอนนี้ถ้า หมื่นห้าพัน นะ
เท่าไหร่พี่วัน
ประมาณแสนห้าเนี่ย ถ้าเผื่อเขาเอาไปขายแค่นั้นเองนะแสนห้าเท่าไหร่กี่บาทอะสี่แสนบาท
สี่แสนบาท
ถ้าราคาในเมืองไทยนะคะ ก็คือมือสองมือสามสี่แสนบาท ถือว่าถูกเนาะ
ถูกนะ
แต่ว่ารถที่สวีเดนจะถูกกว่านอร์เวย์ประมาณสองแสนโครน
อืมอืมอืม
นี่คือราคาโดยปกตินะคะ ถ้าที่นอร์เวย์จะแพงมาก แต่ถ้าที่สวีเดนก็คือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือไม่เกิน สองแสน ค่ะ รถวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ รถเราซ่อมต้องเสียค่าซ่อมเยอะมาก แล้วก็ ช่างบอกว่าอะไหล่จะเริ่มชำรุดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราขับรถเยอะมากค่ะ เราจะมารับรถที่นี่อีกครั้ง ห้าวันข้างหน้านะคะ ตอนนี้คือที่ศูนย์เขาให้เรายืมรถเอาไปใช้ก่อนค่ะทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยค่ะ แล้วพอวันรับรถเราก็จะขับรถมารับรถคันใหม่ของเรารอรุ้นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกว่าเราจะซื้อรถคันไหนในอนาคตค่ะ ที่นี่คือบรรยากาศเมืองโอลโมสสวีเดนค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
สำหรับวันนี้นะคะวันก็พาไปเที่ยวด้วยป้าวันเองนะคะ แพ้ภัยหนาว เมื่อเช้ามันไม่หนาวขนาดนั้นค่ะ ตอนที่วันออกไปคือมันมีเสื้อกันหนาวที่วัน มีกันฝนกันหนาวแบบหนาวมาก แต่เราไม่คิดว่าหนาวมากค่ะ เราเลือกเอาหนาวปานกลางไป <laughs> ปรากฏว่า ป้าหนาวมากนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยขนมจีนตีนไก่ค่ะทุกคนก็พาน้องๆนะคะ พาน้องและหลานมากินขนมจีนตีนไก่ฝีมือป้าวัน ปิดท้ายเดี๋ยวไปชมคลิปกินสนุกสนุกท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พาไปเที่ยวพาไปซื้อของแล้วพามาทำกับข้าวดูเคล็ดลับง่ายๆของมาดามบ้านนาสวีเดน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า นี่เสร็จแล้วนะคะ ตีนล้วนๆเลย
ตีนมันด่วนตีนไก่
กินเยอะๆด้วยตีน
ชั้นสองพี่กิ๊ก
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กัน